พระอรหันต์ คือพระสงฆ์ ผู้สำเร็จธรรมวิเศษสูงสุด หรือพระอริยบุคคลชั้นสูงสุด ในพระพุทธศาสนา สามารถละสังโยชน์ได้ครบสิบประการ สังโยชน์ คือกิเลสที่ผูกมัดใจไว้กับทุกข์ หรือกิเลส เครื่องร้อยรัดจิตใจ ให้จมอยู่ในวัฏฏะ มีสิบอย่างคือ ก โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำห้าได้แก่ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ มีความเห็นว่า ร่างกายนี้เป็นของเรา สอง วิจิกิจฉา สงสัยในคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ สาม ศีลัพพตปรามาส ความถือมั่นศีลพจน์ โดยสักว่า ทำตามตามไปอย่างงมงาย เห็นว่าจะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้เพียงด้วยศีลและวัด หรือนำศีลและพรตไปใช้เพื่อเหตุผลอื่น ที่ไม่ใช่เพื่อปัจจัยแก่การสิ้นกิเลส เช่น การถือศีลเพื่อเอาไว้ข่มไว้ด่าคนอื่น การถือศีล เพราะอยากได้ลาภสักการะเป็นต้น สี่ กามราคะ ความติดใจในกามคุณ ห้า ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ ขอ อุทธธรรมภาคิยะสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องสูงห้าได้แก่ หก รูปราคะ ความติดใจในวัตถุ หรือรูปฌาน เจ็ด อรูปราคะ ความติดใจในอรูปฌาน หรือความพอใจในนามธรรมทั้งหลาย แปด มานะ ความถือว่าตัวเป็นนั่นเป็นนี่ เก้า อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน สิบ อวิชชา ความไม่รู้จริง คุณลักษณ์ของพระอรหันต์นั้น แบ่งตามวิธีการในการพัฒนาตนสองประการ คือ หนึ่ง พระวิปัสสนญาณิก คือผู้เจริญวิปัสสนาแล้วได้ฌานในภายหลัง สอง พระสมถญาณิก ผู้มีสมถะเป็นฌาน หรือผู้เจริญสมถกรรมฐานจนได้ฌานก่อน จึงได้เจริญวิปัสสนาเป็นลำดับต่อไป คุณวิเศษของการสำเร็จธรรมเป็นพระอรหันต์นั้น มีสี่ประการคือ หนึ่ง พระสุขวิปัสสกะ อาสวัคยญาณ ไม่มีฌานวิเศษใดๆ นอกจากรู้การทำอาสวะให้สิ้นไปเท่านั้น สอง พระเตวิชะ คือผู้สำเร็จวิชาสามประการ คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้ระลึกชาติได้ จุตูปปาตญาณ รู้จุติ และอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย อาสวัคยญาณ รู้ทำอาสวะให้สิ้น สาม พระชลพิญญะ คือผู้สำเร็จอภิญญาหกประการ คืออิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้ ทิพยโสต หูทิพ ทิพจักขุ ตาทิพ เจตูปริยญาณ ยังรู้ใจผู้อื่นได้ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ และ อาสวัคยญาณ คือญาณ ที่ทำให้อาสวะสิ้นไป สี่ พระปฏิสัมพิทัปปัตตะ คือผู้บรรลุปฏิสัมพิทาสี่ประการ คือมีความรู้แตกฉานในธรรมชั้นสูงสี่ประการ ได้แก่ อัตถปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในอัตถะ ธรรมปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในธรรม นิรุตติปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในภาษา และ ปฏิภาณปฏิสัมพิทา มีความแตกฉาน ในปฏิภาณไหวพริบ ผู้สำเร็จธรรมสูงสุด ในชั้นพระอรหันต์นั้น ยังได้รับการจัดแบ่งคุณสมบัติเฉพาะตนออกมาห้าประการ คือ หนึ่ง พระปัญญาวิมุตติ สอง พระอุภโตภาควิมุตติ สาม พระเตวิชะ สี่ พระชละพิญญะ ห้า พระปฏิสัมพิทัปปตะ ด้วยคุณลักษณ์ที่กล่าวในเบื้องต้นนี้ พระอัฏฐกถาจารย์ ยังได้แสดงความหมายของพระอรหันต์ไว้ห้าใน คือ หนึ่ง ไกลจากกิเลส สอง กำจัดกิเลสให้หมดสิ้น สาม เป็นผู้หมด สังสารวัฏ คือการเวียนว่ายตายเกิด สี่ เป็นผู้ควรแก่การบูชาพิเศษของเทพและมนุษย์ ห้า ไม่มีที่ลับในการทำบาป ไม่มีความชั่วเสียหายที่จะต้องปิดบัง ประเทศไทย แผ่นดินสุวรรณภูมิแห่งนี้ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีพระสงฆ์ ผู้มีวัดปฏิบัติ ที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนผู้เป็นชาวพุทธว่า เป็นพระสุปฏิปันโน ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ สำเร็จมรรคผลชั้นพระอรหันต์นั้น มีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนี้ เป็นที่เคารพสักการะบูชา กราบไหว้ ของชาวพุทธโดยทั่วไป พระอริยสงฆ์ผู้เจริญธรรม และได้รับการยกย่องจากประชาชนว่า เป็นพระอรหันต์ในภาคกลางของประเทศนั้น มีมากมายหลายท่าน แต่ที่จะขอกล่าวถึงในที่นี้เพียงห้าท่าน ได้แก่ หนึ่ง พระครูวิมลคุณากร หลวงปู่สุข เกสโล อดีตเจ้าอาวาสวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท สอง พระราชสังวราภิมล หลวงปู่โตะ อินทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลี กรุงเทพมหานคร สาม หลวงพ่อเงิน พุทธโชติ อดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร สี่ พระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อสด จันทสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ห้า พระมหาชวนมลิพันธ์ หลวงพ่อโอภาสี วัดหลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด กรุงเทพมหานคร ประวัติ และเกียรติคุณปฏิปทา ของพระสุปฏิปันโนทั้งห้าท่านนี้ เป็นเรื่องน่าศึกษาอย่างมาก ด้วยคุณวิเศษ ในอภิยญาณของท่านนั้น มีความแตกต่างกันดังนี้ พระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อสด จันทสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อมงคลเทพมุนี สด จันทสโร หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันโดยทั่วไปว่า หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ชีวิตหลวงพ่อ ถือกำเนิดขึ้น ณ จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันศุกร์แรมหกค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีวอก ฉศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ตรงกับวันที่สิบตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ณ ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อสด เป็นบุตรชายคนที่สองของนายเงิน และนางสุดใจ มีแก้วน้อย มีพี่น้องรวมกันทั้งหมดห้าคน สมัยปฐมวัย หลวงพ่อสด ท่านเล่าเรียนหนังสืออยู่ที่วัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี กับพระ ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าชาย ต่อมาเมื่อพระน้าลาสิกขาบท หลวงพ่อสด จึงได้ย้ายไปอยู่ที่วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม โดยฝากตัวเป็นศิษย์รับใช้พระอาจารย์ทรัพย์อยู่ที่วัดแห่งนี้ หลวงพ่อท่าน ได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่วัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีในเดือนกรกฎาคม ซึ่งในตอนนั้น เป็นต้นเดือนแปด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หลวงพ่อท่าน มีอายุย่างเข้า ยี่สิบสอง ปีพอดี ได้รับฉายาว่า จันทสโร พระสดจันทสโร ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดสองพี่น้องหนึ่งพรรษา และเมื่อออกพรรษาแล้ว ได้ขอย้ายไปจำพรรษาที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือที่ชาวบ้านมักนิยมเรียกกันว่า วัดโพท่าเตียน เพื่อเล่าเรียนพระธรรมวินัย ซึ่งในสมัยนั้น วัดพระเชตุพน ถือได้ว่า เป็นสำนักเรียนที่มีชื่อเสียงสำนักหนึ่ง หลวงพ่อสดท่านเรียนรู้จนแตกฉานพระธรรมแล้ว พอมีความรู้ช่วยตัวเองได้ จึงคิดปลีกตัวออกไปหาวิเวกเพื่อบำเพ็ญเพียรปฏิบัติในสถานที่สงบ ซึ่งในครั้งนี้ หลวงพ่อท่าน ได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดโบสถ์ ตำบลคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ในวันหนึ่ง ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเวลาเย็น ท่านได้เจริญกรรมฐาน โดยตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้ายังไม่เห็นธรรม ตามที่พระพุทธองค์ทรงเห็น จะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่นี่ จนตลอดชีวิต ถ้าข้าพเจ้ารู้ธรรมของพระองค์แล้ว จะเกิดโทษแก่พระศาสนา ก็ขออย่าได้ทรงประทานเลย แต่ถ้าจะเป็นคุณแก่พระศาสนาแล้ว ขอได้โปรดประทานแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระพุทธเจ้า จะขอรับเป็นทนายพระศาสนาต่อไป จนตลอดชีวิต เมื่อหลวงพ่อสด ท่านได้ตั้งสัตย์อธิษฐานดังนี้แล้ว ท่านก็เริ่มนั่งขัดสมาธิปฏิบัติกรรมฐาน จนถึงยามดึก จึงได้เริ่มเห็นดวงปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นั่นเอง เมื่อได้รู้เห็นธรรมแล้ว ท่านจึงเข้าใจแจ่มแจ้งว่า พระธรรมนี้ เป็นของลึกซึ้งยิ่งนัก ยากที่มนุษย์จะเข้าถึง การจะเข้าถึง ต้องรู้ตรึก รู้นึก รู้คิด ต้องหยุดเป็นจุดเดียวกัน แต่พอหยุดก็ดับ ดับแล้วก็เกิด ถ้าไม่ดับก็ไม่เกิด นี่เป็นของจริง ของจริงอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ถูกส่วนนี้แล้ว ก็ไม่เห็นเด็ดขาด หลวงพ่อสดท่านค้นพบ และสำเร็จความรู้ ทางวิปัสสนาแบบธรรมกายก่อนใครๆ เมื่อท่านมาครองเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ สิ่งสำคัญที่หลวงพ่อ รีบดำเนินการเป็นสิ่งแรกนั่นก็คือ เรื่องการศึกษา และอบรมวิชาด้านวิปัสสนา อันว่าด้วยวิชาธรรมกาย หลวงพ่อสด ท่านได้เปิดสอนกรรมฐานอย่างเป็นหลักเป็นฐาน ขึ้นที่วัดปากน้ำ เป็นกรรมฐานอันว่าด้วยวิชาธรรมกาย หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ท่านมรณภาพลง ที่ตึกมงคลจันทสรวัดปากน้ำ แขวงปากคลองเขตภาษีเจริญกรุงเทพ ด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที ตรงกับวันอังคารแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนยี่ปีกุล สำริดที่ศก จุลศักราช หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบ สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี พรรษา ห้าสิบสาม